กลับแล้วกลับแล้วฮะ
ไปแล้วนะ
เออถิ่นนั้นที่เท่าไหร่เดือน19ที่19ที่19ก็จะมีกฐินวัดเขา มาเราที่สอง มาเราก่อน ที่สอง ป้ายป้ายใหม่ใช่ไหม
โอ้นั่นแหละ
ฮะ
แรกข้าเขาจะบอกมา
เหรอ
โอ้โหเป็นปั้นเป็นแผ่น
โอ้โหเออ
ติ่น
นั่นเหรอ มองไม่เห็นมองไม่เห็นเลยใช่ไหม ปูน
สองปะวะ
หืม ส่องอะไร
ผ่านแล้ว
เออ ไป ไปแบบนี้แหละ ไม่หลงแหละหลงหาที่ขึ้นลำบาก
ปูนนะ
เออ
โอ้โห ยัง
อืมสวยเหมือนไม้เลย ต้นไม้แผ่นใหญ่ๆแผ่นหนึ่งเลยเดี๋ยวทำนี้มั่ง
ได้มันเป็นพวกนี่
อืม อืมเพื่อนน้ำมันยังไม่ขึ้นเลย น้ำจะขึ้นที่ไหนแล้วเขื่อนนะดูนะโอ้โห ฝนตกเลย บาด นี่
ต้องได้
น้ำเข้าเขื่อนเลย ถึงบ้านเรามั่งหรือเปล่าเนาะ ไม่น่าถึงละ
ไม่ได้นะ
ไม่น่าถึงบ้านเรา
40 บาท
อ่ะ
ว่า หรือว่าเดี๋ยวเขาวิ่งมาเอา เดี๋ยวว่าผมไปก็ได้
อืม อืม
เดี๋ยวผมไม่เอา
ก็หลานนั่นมาก็หลานด้วยไงตังให้หลานมากินหนมมานั่งนั่งนะ
เนี่ยว่าเดี๋ยวผมไปให้ ต้องวิ่งกลับมาอีก
ลูกไอ้อะไรนะเดี๋ยวก่อน
ลูกไอ้โจ
ไอ้เจ้า
โอ้เจอที่ไหนตามเปี้ยมาเก็บเลย
เหรอ
เก็บ
40เมตร
ในส่วนนี้เอาว่านะ
เออไม่ใช่เป็นไม่ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นก็ดูแลดีไม่ขึ้น
เฮ้ยเขามารับยา
อืมรับยาตลอดไง ไม่ได้มาเจาะเลือดวันนี้หมอให้มาเจาะเลือดดูมั่ง
อ่า
นั้นแกก็ไม่ขึ้นนี่
แกมารับยา
อืม
ต้อง
อ่ะ130 130ฟ้า ของข้านะ130ฟ้า น้ำตาลขึ้นมาหน่อยเอง165
ไป
จะตกไอ้ลองกองมาตั้งสี่ห้าลูกเมื่อคืนนี่ไง
ลองกองด้วยเปลือกด้วย
เออเผือก เราไม่ได้กินข้าวเนี่ยก็หิวอะ
ไอ้หนูเท่าไหร่ปะ
หนู200ฟ้า
คุยคุยเหลือเกิน
เออ หนู 200
ว่า กินคุกกี้เยอะกระเกลือเยอะ
ใช่หรอก
ไว้หนูตามแดงกำเลยนะ
อืม
ว่าอะไรกันหา
ตาลขึ้นนะเนี่ย
ตามันขึ้นอะไรตาแดงงำมันนั่นน่ะ
ตาลขึ้น เรา65นี่ไม่ต่อไหรหรอก กลัวเหมือนกันกินได้เยอะ กินได้นาเยอะกลัวคืนจะไม่กินลองกองแล้วนะ
แต่น้ำหนักเลย
กิน น้ำขึ้นแน่
กินขนม
น้ำก็ขึ้น
ขนมเต็มจริง
กินแตะกนก
ขนมก็โดนข้าว
ข้าวกินข้าวมันกินไม่ได้ดีกว่า
ข้าว
เลี้ยวซ้ายโอ้ย ปวดหลัง หลังจัง